กลับมาอีกแล้วครับกับโก้หวานเจี๊ยบ Channel ครับกับรายการ มันหนึ่งถึงถืดครับทุกคนวันนี้ครับ ห้องไม่รู้ห้องไม่รู้ครับเพราะมันไม่เห็นอย่างครับวันนี้ เอ้ยรู้ดิต้องรู้ดิครับทุกคนวันนี้ห้องจะมา ทำกับข้าว จะว่า0 บาทก็ไม่ได้ครับไข่ห้องหมดพอดีมื้อนี้นี่เหลืออยู่2 ฟองมันจะมาทำกับข้าว งบ20 บาทไป ตีไปอย่างนี้ดีกว่าไหม อ๋อ เพราะว่ามันมีต้นทุนไงครับทุกคนจะว่าไม่มีต้นทุน ก็ไม่ได้นะครับอันนี้ หอมแดงหอมแดง มันจะ จักฉิวว่าผ่านอย่างมือนี่ หอมแดงนะครับเขาจะเอาไปปลูก มีไปด้วยไป เราจะไปทำกับข้าวตรงที่มืดๆกัน ตามมาที่มืดๆ เดี๋ยวเรื่องกับข้าวก็ว่ากัน
เอายากันยุงมา
มันยังไม่ค่อยมืดเลย <laughs> กินตอน2 ทุ่มเลยตัวมาเอา นี่ อันนี้ หมด แล้วหมดการใช้งานแล้วนะครับ นี่ต้น ดอกพุดไม่น่ารอด หมดนะครับ เดี๋ยวเราปลูกเพิ่มอีก3 หัวนะครับนี่อันนี้ผมเป็นที่ สูตรผมนะครับ อันนี้ผม สูตรผมตัดออกนะครับอันนี้ไม่มีตายตัวนะครับ ปลูกสัก ไม่มีกินนะครับ ทำกับข้าวอย่างต้มอย่างเงี้ย ไปอย่างผัดข้าวอย่างเงี้ยใช้ไม่เยอะ นี่ก็มาเก็บเอาอยู่แถวนี้แหละ เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยมารดน้ำ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปเห็ด กับข้าว20 บาทเท่า ไอ้ที่ว่า20 บาทนี่คือไข่นะครับ2 ฟองก็น่าจะ10 บาทนะครับทุกคนแล้วก็มีกระเทียม พริก ก็ประมาณตีไป10 บาทไป10 บาทไม่ถึง5 บาท 5 บาทก็ไม่ถึงอ่ะตีเลขกลมๆไป20ไป เดี๋ยว เขาค่อยมาเปิดไอ้ปริศนา ว่าเป็นเมนูอย่างนะครับทุกคน มานะครับกับเมนู20 บาทเท่านะครับ20 บาทของ เชื่อป่ะครับ ผมเดินอยู่เนี่ย10 เกือบ20 รอบได้อะกว่าของจะครบอะ ไม่รู้เดินอะไรกันนักกันหนานะครับ เหมือนเดิมครับชูรสครับทุกคน ใส่ไป นัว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  เค็มแท้ เค็มแท้แน่นอน ไข่2 ฟองครับ ฟองละ5 บาท อันนี้ก็ประมาณ10 บาทนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเจียวไข่กันก่อนเลย ลืมอีกแล้วครับทุกคนครับลืมไฟแช็คครับเฮ้ยเดินอีกแล้วโอ้ ได้มาแล้ว นะครับ ไข่เจียวอะไรอยากแค่ว่า เพราะมีตัวมันก็สะดวกสบายดี เราไม่ต้องมาก้มมาเงยอะไรเยอะแยะมากมาย เห็นไหม ใส่ลงไปครับ ทุกคน
หิวข้าวเลย
หวานเจี๊ยบ เอาจะดูสักรอบไหมแบบฟึบสักรอบไหมจะ
กว่าจะไม่ได้กินนะสิ
ไม่ต้องหรอกทั้งนั้น เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะเนี่ยคิดถูกแล้วเนี่ยคิดถูกแล้วคิดถูกแล้ว
ธรรมชาติสุด
โอ้ยไม่มีเตรียมหรอก เอา ถือจานไว้ฝั่งนั้นเดี๋ยวจะโยนไป เอาไหม
ๆดูควันดู ควันขโมง
คนขโมง นั่นเห็นไหมมันไม่ไหม้หรอก นี่สีเหลืองสีเหลืองน่ากินทุกคน เดี๋ยวมารอติดตามครับอีกหนึ่งเมนูของเมนูอะไร เมนูลึกลับ ครับทุกคนครับ นี่เป็นไง นี่ครับเมนูปริศนาเฮา อันนี้เก็บสดๆเลยนะครับ ไม่มีปุ๋ยอ่ะบอกตรงๆไม่มีปุ๋ยอ่ะ ตามหมดเลยเนาะ ได้พอดีได้จานหนึ่ง
หมดนั่นแหละ
อันนี้ ปลูกเองนะครับ นี่ก็ถือว่ามาเก็บผลผลิตนะครับทุกคน ที่เราลงทุนไว้ นี่แหละ อันนี้ก็ รอเก็บรอบที่2นะครับทุกคนใครตด
ไม่ใช่
อันนี้เดี๋ยวรอเก็บรอบ2นะครับทุกคน
หมดแล้ว
นี่หมดแล้ว เดี๋ยว
ดูหน่อย
นะครับ นี่เพิ่งจะเกิดเลยนี่ สดๆเลยนะครับมาเดี๋ยว เราขออนุญาตเอาไปล้างกันทุกคนไป ตามมา เราก็เก็บตรงนั้น ผัดผักบุ้งไฟแดง ราคา20 บาท เขาจะเฮ็ดแบบ เอาไฟแดงเลยเนาะ มาครับทุกคน ซอสหอยครับผมเอาเต็มที่เลยเด้อครับเด้อ ผมเอาเต็มที่ของผมเลยนะครับทุกคนใครชอบเยอะก็ใส่เยอะใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะครับลืมหนึ่งอย่างขาดได้ไงขาดได้ไงนี่ ผงนัวผงนัวนะครับทุกคน โอเค ไม่ต้องไม่มีไฟหรอกกลัวว่ะเนาะ กลัวเนาะทุกคน ผมเป็นคนขี้กลัวนะครับทุกคน อย่างพลาดอะอย่างพลาด
ไหน
อะไรอยู่เนี่ยมาครับทุกคนครับ โอ้โหไม่ต้องบอกนะครับเรื่องพวกนี้ผมกลัวนะเพราะนี่ดูมือเลยแต่ก่อนผมเคยโดนนะครับรอบหนึ่งแล้ว นะครับ ผมก็เลยไม่กล้านะครับไม่กล้าเล่นกับไฟเลยครับทุกคน น้ำตรงไหน
อู้ พอแล้ว
ซอสหอยนางรมอุ๊ยอะไรเนี่ย ปิดซอสฝาเขียว โอเคเรียบร้อยครับทุกคน ขออนุญาตชิมแบบนี้เลยนะครับทุกคน ทำกินเองเนาะไม่มีดามงดราม่าเนาะ ครับ นิดหนึ่ง เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป ผัดข้าวเรานะครับ ไปชมนะครับ วันนั้นอย่างเด็ดนะครับทุกคน เมนู0 บาทครับนั้น เราคลิปนั้นนะครับเราเอาข้าวเหลือมาทำนะครับส่วนคลิปนี้นะครับ เราเอาผักบุ้งที่เราปลูกเองครับมาทำนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเบิ้งนะครับตอนที่เขากินข้าวครับไป จบ กับผักบุ้งไฟแดงของเรานะครับทุกคนนี่ผักบุ้งไฟแดง ไข่เจียวครับ อันนี้เจียวของเราเหมือนเดิมครับทุกคน กับเมนู20 บาทครับ อันนี้ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับอันนี้ก็คือ ผักบุ้งนะครับเราซื้อมาเล่นมาปลูกเองนะครับทุกคนอันนี้นะครับ อันนี้คือชุดแรกนะครับชุดที่1แล้วยังเหลือชุดที่2นะครับทุกคน กินข้าวครับทุกคน พี่ว่าพี่ใส่น้ำมันเยอะเกินว่ะ เนาะ ตักเอาน้ำออก กับข้าว20 บาทเรา ไข่นี่ก็คิดไปเลย10 บาทนะครับ2 ฟอง เนาะ ทุกอย่างมีต้นทุนนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปเอาความคิดชุดนี้มาจากไหนนะครับ แต่ว่าแรงบันดาลใจครับจากการทำคลิปนี้นะครับทุกคนครับ ผมเคยไปดูช่องใหญ่เขาทำมานะครับ ไปดูคลิปพี่ภูมิมาครับ ดีเจภูมินะครับ คลิปแรกผมดูนานแล้วนะคลิปแรกครับเป็นคลิปแรกที่ผมดูเขาแล้วก็ติดตามเขาเลย ไอ้อะไรวะ คลิปแรกทำผัดกะเพราอ่ะในทุน50 บาทแล้วมาดูว่า จะได้กี่จาน สรุปแล้วได้2 จานนะครับ ที่ผมดูมานะครับ ทุกคน ใครยังไม่ดูเข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็อีก EP หนึ่งผมไปดูเขาข้าวหน้าเป็ดนะครับทุกคน ที่เขาจะไปซื้อไอ้โครงเป็ดจาก KFC มาไอ้ไม่ใช่ KFC โครงเป็ดจาก MK มา นี่ครับ มันก็เลยเกิดไอเดียมาลองทำดูนะครับทุกคน เอาน้ำใครวะเนี่ยมาเอามาวางไว้
ก็เอามาขวดหนึ่ง พี่ก็เอามาขวดหนึ่ง
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน นี่แหละครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศกินข้าวของเรานะครับ มากๆ เริ่มทำงานแล้วนะครับทุกคน ผมว่า มื้อนี้นะครับข้าวนี้ มันไม่เหมือนข้าวผัดเลยครับทุกคน เมื่อคืนนี้ข้าวผัดนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย แต่วันนี้ดูดิครับ ยังเหลือเหมือนเดิมครับ ข้าวไม่เดินเลยทุกคน ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครอยากเห็น เราทำคลิปอะไรนะครับอยากเห็นคลิปยังนะครับทุกคนคอมเมนต์ด้านล่าง คอมเมนต์ มาได้นะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย